นี่คือซีรีส์แปลพระไตรปิฎกฉบับเข้าใจง่าย เราจะค่อยๆ ถอดรหัสคำสอนของพระพุทธเจ้า จากถ้อยคำโบราณ สู่ความเข้าใจที่ใช้ได้จริงในชีวิตปัจจุบัน ไม่ใช่การเทศน์ ไม่ใช่การสวด แต่คือการเรียนรู้ความจริงของชีวิต ผ่านถ้อยคำที่พระองค์ตรัสไว้กว่า สองพันห้าร้อย ปี เพื่อให้เราเข้าใจ ไม่ใช่แค่จำ และใช้ธรรมะเดินในชีวิตจริงได้ทุกวัน
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในซีรีส์แปลพระไตรปิฎกฉบับเข้าใจง่าย ตอนก่อนเราได้รู้จักโครงสร้างของพระไตรปิฎกทั้งสามหมวด วินัย สูตันตะ และอภิธรรม แต่หลายคนอาจสงสัยว่าคำสอนเหล่านี้ถูกเก็บไว้ได้ยังไง ในยุคที่ยังไม่มีหนังสือ ไม่มีหมึก ไม่มีคอมพิวเตอร์ ตอนนี้แหละครับ คือเรื่องราวของการสังคายนา เหตุการณ์สำคัญที่สุดที่ทำให้พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่รอดมาถึงวันนี้ หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้ราวสามเดือน เหล่าพระอรหันต์ทั้งหลายตระหนักว่าหากไม่รีบรวบรวมคำสอนไว้ให้เป็นระบบ ความเข้าใจอาจแตกแยกและสูญหายไปตามกาลเวลา นี่คือจุดเริ่มต้นของการสังคายนาครั้งที่หนึ่ง ซึ่งจัดขึ้นที่ถ้ำสัตบัญคูหา เมืองราชคฤห์ ภายใต้การอุปถัมภ์ของพระเจ้าอชาตศัตรู ผู้เป็นหัวหน้าการสังคายนาคือ พระมหากัสสปะเถระ พระอรหันต์ผู้มีวินัยมั่นคง ท่านได้เชิญพระอรหันต์ห้าร้อยรูปมาร่วมประชุม เพื่อทบทวนและยืนยันคำสอนทั้งหมดที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ในช่วง สี่สิบห้า ปีหลังตรัสรู้ ในที่ประชุม พระอานนท์ผู้เป็นพุทธอุปถากและผู้จำธรรมจากพระพุทธเจ้ามากที่สุด เป็นผู้ท่องคำสอนทั้งหมดให้ฟังด้วยวาจา โดยขึ้นต้นทุกหมวดว่า เอวังเมสุตัง คือข้าพเจ้าได้ยินมาอย่างนี้ เพื่อแสดงว่าธรรมะนี้ได้ฟังโดยตรงจากพระพุทธองค์ ส่วนพระอุบาลีเป็นผู้นำในการสาธยายวินัยปิฎก เพราะท่านเชี่ยวชาญเรื่องศีลและระเบียบสงฆ์อย่างลึกซึ้ง ขณะที่พระอานนท์รับผิดชอบสุตันตะ และพระอรหันต์อื่นๆ ร่วมกันทบทวนส่วนของอภิธรรมปิฎก การสังคายนาครั้งนั้นกินเวลาหลายเดือน ไม่มีการเขียนบันทึกใดๆ ทุกอย่างจดจำและสาธยายด้วยปากต่อปาก พระแต่ละรูปต้องจำถ้อยคำได้ตรงกันเป๊ะ และยืนยันร่วมกัน ก่อนถือว่าเป็นพระธรรมแท้ เป็นระบบที่แม่นยำที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ด้านการส่งต่อด้วยความจำ หลังจากการสังคายนาครั้งแรกเสร็จสิ้น พระธรรมวินัยทั้งหมดจึงได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ กลายเป็นต้นแบบพระไตรปิฎกที่ยังคงโครงแช่งมาจนถึงวันนี้ โดยไม่มีการเขียนเป็นลายลักษณ์อักษร ยังเป็นเพียงการท่องจำในหมู่พระอรหันต์รุ่นต่อๆมา ต่อมาในราว หนึ่งร้อย ปีหลังจากนั้น เมื่อพระสงฆ์เริ่มมีความเห็นต่างกัน เรื่องข้อวินัยบางประการ เช่น การเก็บเงิน การเก็บอาหาร พระมหาเถระจึงเรียกประชุมสังคายนาครั้งที่สองที่เมืองเวสาลี เพื่อชี้แจงข้อธรรมให้ตรงตามพระพุทธดำรัสเดิม ครั้งนี้พระอรหันต์เจ็ดร้อยรูป ร่วมสังคายนา โดยมีพระเรวตะและพระยสะเป็นผู้นำ จุดมุ่งหมายคือรักษาความบริสุทธิ์ของวินัย ไม่ให้คำสอนถูกบิดเบือนเพื่อประโยชน์ส่วนตัว ผลสุดท้ายคือความเห็นต่างถูกแยกออกไป ทำให้พระธรรมคงเดิมอย่างบริสุทธิ์ จากนั้นราว สองร้อย ปีต่อมา ในยุคของพระเจ้าอโศกมหาราช ได้มีการสังคายนาครั้งที่สามที่เมืองปัตตลีปุตระ ครั้งนี้สำคัญมาก เพราะมีการแยกคำสอนแท้ออกจากคำสอนเทียมที่ปะปนเข้ามาในยุคหลัง พระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระ เป็นผู้นำสังคายนาครั้งนี้ และเป็นผู้กำหนดระบบการส่งพระธรรมไปเผยแพร่ในดินแดนต่างๆ เช่นศรีลังกา สุวรรณภูมิ และกรีก ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทที่เรารู้จักในปัจจุบัน เมื่อคำสอนถูกส่งถึงศรีลังกา พระสงฆ์ที่นั่นก็ยังรักษาระบบการท่องจำเช่นเดียวกับอินเดีย จนกระทั่งประมาณ ห้าร้อย ปีหลังพุทธปรินิพพาน เมื่อเกิดสงครามและโรคแพร่ระบาด พระผู้รู้เริ่มล้มตายมากขึ้น ความจำเป็นในการเขียนคำสอนลงคัมภีร์จึงเกิดขึ้น นี่คือการสังคายนาครั้งที่สี่ ที่เกาะศรีลังกา ในราวพุทธศตวรรษที่ ห้า พระสงฆ์ได้จารึกพระธรรมวินัยทั้งหมดลงบนใบลาน เป็นครั้งแรกที่คำสอนของพระพุทธเจ้าถูกบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร ด้วยอักษรสิงหลโบราณ ใบลานเหล่านั้นคือต้นฉบับพระไตรปิฎกฉบับปาลี ที่กลายมาเป็นฐานสำคัญของพระไตรปิฎกเถรวาทจนถึงปัจจุบัน การจารึกครั้งนี้ทำให้คำสอนไม่ต้องพึ่งความจำอีกต่อไป และสามารถสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นได้อย่างมั่นคง ภายหลังพระไตรปิฎกฉบับปาลีถูกคัดลอกและแปลเป็นภาษาต่างๆ เช่นพม่า ไทย ลาว และกัมพูชา แต่ยังคงรักษาเนื้อหาต้นฉบับไว้ใกล้เคียงที่สุด นับเป็นสายตรงของพุทธศาสนาเดิมที่สืบต่อจากพระอรหันต์รุ่นแรกโดยตรง ดังนั้นทุกครั้งที่เราหยิบพระไตรปิฎกขึ้นมาอ่าน ไม่ได้อ่านแค่หนังสือ แต่กำลังสัมผัสเสียงสะท้อนจากถ้ำสัตบรรณคูหา เสียงของพระอรหันต์ห้าร้อยรูปที่ตั้งใจรักษาคำของพระพุทธเจ้าให้คงอยู่เหนือกาลเวลา เป็นความร่วมมือของจิตบริสุทธิ์ที่ทำให้คำสอนแห่งธรรมยังส่องแสงอยู่จนถึงวันนี้ การสังคายนาและการจารึกเป็นหลักฐานของความตั้งใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ศาสนา เพราะถ้าไม่มีการท่องจำ การสืบต่อ และการจารึกในวันนั้น เราคงไม่มีพระไตรปิฎกให้อ่านในวันนี้ ตอนต่อไปเราจะพูดถึงภาษาบาลี ภาษาที่เก็บคำสอนทั้งหมดไว้ และการแปลเป็นภาษาไทยมีผลอย่างไรต่อความเข้าใจธรรม แล้วคุณจะเห็นว่าแค่ถ้อยคำก็เปลี่ยนความหมายของธรรมได้ทั้งโลก